สวัสดีค่ะ พวกเราแก๊งโอเยจะพาท่านผู้ชมนั่งรถไฟไปเที่ยวกับพวกเรา ณ ที่ที่มีโบราณสถาน และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากมาย นั่นคือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา ที่แรกของเราคือ วัดมหาธาตุ ตั้งอยู่ในเกาะเมืองอยุธยา ทางด้านทิศตะวันออกของพระราชวังหลวง เป็นพระอารามหลวงที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของเมืองในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีที่น่าสนใจ ดังนี้ พระปรางค์ขนาดใหญ่ ซึ่งปัจจุบันได้พังทลายลงไปในรัชกาลที่ 6 เศียรพระพุทธรูปหินทรายที่ถูกรากไม้คลุม เป็นที่ที่นักท่องเที่ยวสนใจกันมาก เจดีย์แปดเหลี่ยม เป็นเจดีย์ลดหลั่น4ชั้นแปดเหลี่ยม จัดว่าเป็นเจดีย์ที่แปลกตา พบองค์เดียวในอยุธยา และยังมีสถาปัตยกรรมในอดีตให้นักท่องเที่ยวได้ชมและถ่ายรูปกันด้วยค่ะ ที่ต่อไปที่เราจะไป เป็นวัดสำคัญอีกวัดหนึ่ง นั่นคือวัดใหญ่ชัยมงคล ชื่อเดิมคือวัดป่าแก้วหรือวัดเจ้าไทร มีพระนอนหรือพระไสยญาติหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก พระเศียรหันไปทางทิศใต้ ซึ่งองค์เดิมนั้นได้ถูกพังทลายลงไปแล้ว ปัจจุบันเป็นองค์ใหม่ที่สร้างขึ้น สำหรับพระอุโบสถอยู่ด้านหน้าของพระมหาเจดีย์ ประดิษฐานพระพุทธรูปชัยมงคล เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนมาสักการะเป็นจำนวนมาก พระมหาเจดีย์สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2135 ด้านล่างของเจดีย์เป็นสี่เหลี่ยมสูงใหญ่ ด้านหน้าของเจดีย์เป็นทางขึ้นไปห้องภายในเจดีย์ ส่วนเหนือของเจดีย์มีองค์พระระฆัง ด้านซ้ายของบันไดเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปนั่งขนาดใหญ่ ให้ทุกคนได้สักการะก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนค่ะ
ต้นข้ามเป็นคุณครูมีครูมาสังเกตการณ์ลำโพงก็คือต้นตาลลำโพงก็คือต้นตาลเสียงหวานเหลือเกินข้างหน้าคือเวทีเวทีก็คือข้างหน้าก้านกล้วยมาเป็นกีตาร์ก้านกล้วยมาเป็นกีตาร์เอาไม้คือมาเป็นไมโครโฟน บางคนก็เป็นหางเครื่องหางเครื่องขยายกันมาบางคนก็เคาะกลางบางคนก็เคาะกลางมีดอกชวาเป็นพวงมาลัยสมชายเป็นคนตีกลองปองเป็นน้องสมชายนักร้องก็มีมากมายโฆษกก็มีมากมายสบายสบายสนุกจริงๆ
Oh, yeah.